การออกกำลังกายหรือการเล่นกีฬาอย่างสม่ำเสมอ เป็นกิจกรรมสำคัญที่ส่งเสริมให้คนมีพัฒนาการทางด้านร่างกาย สติปัญญา อารมณ์และสังคม ถือเป็นการใช้เวลาว่างจากการทำงาน การเรียนให้เกิดประโยชน์สูงสุด ก่อให้เกิดพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ สร้างให้เป็นผู้มีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย สามารถนำทักษะที่เกิดขึ้นไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน และยังช่วยให้เยาวชนห่างไกลยาเสพติดได้อีกทางหนึ่ง กะทู้ เมืองแห่งสุขภาพ เป้าหมายที่สำคัญในการพัฒนากะทู้สู่เมืองน่าอยู่อย่างยั่งยืนคือ เมืองกะทู้เป็นเมืองที่คนมีสุข สุขภาพดี โดยสร้างกะทู้สู่เมืองแห่งสุขภาพ โดยมุ่งเน้นให้การออกกำลังกายเป็นเรื่องสำคัญ ซึ่งได้ทำการสนับสนุนการออกกำลังกายทุกรูปแบบ ตามที่ชาวกะทู้ถนัดและสนใจ เทศบาลเมืองกะทู้จึงมอบโอกาสด้วยการสร้างสนามกีฬาโรงเรียนเทศบาล 2 บ้านกะทู้ขึ้น เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนได้เล่นกีฬาในสนามที่ได้มาตรฐาน ซึ่งสนามกีฬาโรงเรียนเทศบาล 2 บ้านกะทู้เป็นสนามที่ได้คุณภาพมาตรฐานสากล และเลือกใช้ลู่ยางที่ผ่านมาตรฐาน สามารถใช้แข่งขันในระดับนานาชาติได้ นอกจากนี้ยังเป็นศูนย์รวมของกีฬาได้หลายประเภท ซึ่งสามารถรองรับกีฬาทั้งในร่มและกลางแจ้ง ถือเป็นการเพิ่มศักยภาพของสนามให้ทัดเทียมกับสนามอื่นในประเทศไทย
สำหรับการสร้างสนามกีฬาของโรงเรียนเทศบาล2เนี่ยอยากให้ประชาชนในเขตพื้นที่เนี่ยได้มีสนามกีฬาที่ได้มาตรฐานได้ใช้ โดยเฉพาะน้องๆนักเรียนที่อยู่ในเขตพื้นที่ของกะทู้นะครับไม่เคยได้เจอสนามที่มีคุณภาพ ซึ่งเป็นลู่ยางสังเคราะห์อย่างดีนะครับ ซึ่งตอนนี้ทางเทศบาลก็ได้ตั้งงบประมาณไว้ประมาณ 42 ล้านนะครับเพื่อที่จะทำสนามฟุตบอล แล้วก็ลู่ยางสังเคราะห์ที่ได้มาตรฐานนะครับซึ่งประกอบด้วยลู่ยางเนี่ย8ลู่ ซึ่งตอนนี้การดำเนินการเนี่ยมีการปลูกหญ้านะครับซึ่งก็ถือว่ามันสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งนะครับซึ่งการกำหนดการเนี่ยสนามแห่งนี้จะเสร็จตอนช่วงนะครับปลายปีอาจจะล่าช้าไปบ้าง แต่ผมเชื่อนะครับว่าสนามกีฬาแห่งนี้เป็นสนามกีฬาแห่งที่2นะครับที่มีลู่ยางสังเคราะห์เนี่ยนอกจากสนามสุรกุลแล้วเนี่ยยังมีที่นี่นะครับเพราะฉะนั้นปลายปีนี้นะครับถ้าไม่ผิดพลาดอะไร เราน่าจะเห็นสนามกีฬาที่ได้มาตรฐานอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดภูเก็ตนะครับ ถ้ารองรับการแข่งขันผมว่าน่าจะรองรับการแข่งขันฟุตบอลนะครับระดับนานาชาติได้ระดับประเทศได้นะครับแล้วก็นอกจากนั้นลู่ยางสังเคราะห์เนี่ยสามารถที่จะจัดการแข่งขันในระดับชาติได้ตรงนี้เราก็ได้คิดนะครับว่าถ้าเกิดเราทำสนามแล้วเนี่ยทางเทศบาลทำสนามแล้วเนี่ยสามารถที่จะรองรับกีฬาได้เกือบทุกระดับนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นการใช้งบประมาณค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าสามารถที่จะสร้างสนามตรงนี้ขึ้นมาได้เนี่ยผมว่ามันก็เป็นความภาคภูมิใจของคนในพื้นที่ตลอดจนน้องๆนักเรียนที่อยู่ในบริเวณตรงนี้นะครับก็ถามว่าโรงเรียนตรงนี้โรงเรียนเทศบาล2เนี่ยมีเนื้อที่ประมาณ30ไร่นะครับค่อนข้างที่จะกว้างขวางพอสมควรนอกจากมีสนามบอลที่มาตรฐานมีลู่วิ่งที่มาตรฐานแล้วเนี่ยยังมีสนาม วอลเลย์บอลนะครับตะกร้อบาสเกตบอลตลอดจนนะครับฟุตซอลก็สมบูรณ์แบบซึ่งผมว่าต่อไปตรงนี้อาจจะเป็นจุดรวมของกีฬาอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะครับซึ่งก็ให้โอกาสทุกคนที่มาเล่นกีฬาที่นี่นะครับ
เพราะเราเชื่อมั่นว่าการพัฒนาด้านกีฬาถือเป็นการลงทุนที่ไม่สามารถนับเป็นมูลค่าได้ เพราะเป็นการวางแผนอนาคตให้กับนักกีฬาประเภทต่างๆ ที่เติบโตจากจังหวัดภูเก็ต เป็นการสร้างอนาคตทางด้านกีฬาที่งดงาม อีกไม่นาน ชาวในทูจะได้รับของขวัญชิ้นใหม่จากเทศบาลเมืองกะทู้ คือสนามกีฬาโรงเรียนเทศบาล 2 บ้านกะทู้ สนามกีฬาเมืองกะทู้ สนามกีฬาที่ได้มาตรฐาน ที่สามารถรองรับการแข่งขันกีฬาระดับประเทศและนานาชาติ ที่เป็นของชาวในทูทุกคนที่จะได้มาออกกำลังกาย